คำถามต่อมานะครับ ช่วงออกพรรษาวัดแถวบ้านจะมีกฐิน และกำหนดให้ทอดกฐินกองละ999 บาท จะได้รับพระหนึ่งองค์ ทำแบบนี้จะได้บุญไหม
กฐินที่ มีการปรารภมีการพูดเลียบเคียงมีการบอกจะเป็นกฐินที่ไม่บริสุทธิ์ การถวายผ้ากฐินไม่ใช่มากำหนดเงินหรืออะไรแต่เป็นการเปลี่ยนผ้าของภิกขุ ผู้มีจีวรเก่าคล่ำคล้า แล้วภิกขุในวัดนั้นจะต้องช่วยกันตัดเย็บย้อมจีวรให้กับภิกขุรูปนั้นให้เสร็จภายในวันนั้น เป็น สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติให้กระทำให้เกิดสังฆสามัคคีขึ้น เมื่อมีการจำพรรษาอยู่ร่วมกันแล้ว3 เดือน นานๆโอกาสภิกขุจะได้มาอยู่